นายทุนนะคะเออไม่สะดวกมาค่ะ เพราะว่านายทุนเองอาจจะอยู่ต่างจังหวัดด้วย หรือว่าอาจจะติดธุระเกิดความอยากได้ทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็อยากจะลงทุนนะคะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือเคสนี้นะคะ นักลงทุนของเรานะคะ ก็วางใจนะคะในการที่มอบอำนาจนะคะ ให้ทาง Land for Loan ของเราจัดการนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรลินก็มาอยู่กันที่เคสขายฝากนะคะ ซึ่งเราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินบางเขนค่ะในวันนี้เนาะเราไปกันทั่วไทยเลยสำหรับวันนี้นะคะก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่านะคะ นักลงทุนของเรานะคะ ก็วางใจนะคะในการที่มอบอำนาจนะคะ ให้ทาง Land for Loan ของเราจัดการนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรลินก็มากับทีมงานนะคะ ในส่วนของที่จะมาจัดการหน้างานนะคะ เอกสารประมาณนี้เลยนะคะ เตรียมให้นายทุนแล้วก็ทั้งของผู้รับจำนองนะผู้รับขายฝากให้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะว่าหน้างานจริงของการรับขายฝากนะคะ โดยที่การมอบอำนาจนะ เพราะว่านายทุนเองไม่สะดวกมาเนี่ย มันจะสะดวกสบายจริงไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเนาะอ่ะเรามาถึงข้างในกันแล้ววันนี้นะคะกรมที่ดินก็บางเขนเนาะคนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ก็มาดำเนินการให้ตั้งแต่เช้านะคะ ทีมงานมาตั้งแต่แปดโมงเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาจัดการแล้วก็เคลียร์เอกสารเลยแต่ว่าแม้ว่าวันนี้เนี่ยนายทุนเองจะไม่มาเนาะแต่ทางเราก็จัดการเอกสารให้อย่างครบถ้วนค่ะ โดยที่เมื่อวานนี้นะคะ ฝั่งของทุนเองเนี่ยก็มีการโอนเงินมาให้นะคะ ทาง Land for Loan เนี่ยเอ่อหลักทรัพย์นะคะ ตัวนี้ใช้เงินลงทุนในทุนก็โอนเงินเข้ามาให้เราค่ะ ด้วยยอด เก้าแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็โอนมาเรียบร้อยเลยนะ เพื่อที่ว่าวันนี้จะได้ทำธุรกรรมอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองอ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันนี้กันนะคะ อ่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเสียทีนะคะ นี่เอกสารได้ครับครบหมดแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทั้งนักลงทุนด้วยนะคุณ Cherry นะคะ ที่วางใจในการลงทุนขายฝากทรัพย์วันนี้นะคะทรัพย์วันนี้เนี่ยลงทุน เก้าแสนสองหมื่น ได้ดอกเบี้ย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คุณ Cherry ยังไม่เคยเห็นทรัพย์เลยนะคะ แต่ว่าก็วางเงินนะคะ ลงทุนเข้ามาเมื่อวานนะคะ โอนเข้ามา เก้าแสนสองหมื่น เรียบร้อยนะคะทำให้วันนี้เนี่ยสามารถทำธุรกรรมได้สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็มั่นใจมากๆกับการเลือกทรัพย์ด้วย criteria หรือเกณฑ์การพิจารณาทรัพย์อย่างเข้มข้นของ Land for Loan นะคะ ก็ลงทุนได้อย่างวางใจสบายใจ แล้วก็รับดอกเบี้ยไปเลยหน่อๆนะคะ เคสนี้ก็ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ค่ะ ก็เรียกได้ว่านักลงทุนนี่พอใจมากๆนะ ส่วนของผู้ขายฝากเองนะคะ คุณเจษฎาเองก็ happy เหมือนกัน เพราะว่าได้รับวงเงินนะคะ แล้วก็ได้รับเงินที่รวดเร็วนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพยุงนะคะธุรกิจแล้วก็สามารถนำเงินไปหมุนได้ก่อนนะคะ ก็พอใจทั้งสองฝ่าย ทาง Land for Loan เองก็ happy ทั้งคู่นะคะ ก็ ยินดีมากๆเลย ถ้าเกิดมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเคสหน้าแพรลินจะพามาอัปเดตในเคสถัดไปอีกนะคะ ถ้ามีเคสแปลกๆก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้เคสที่ดินเปล่า ย่านสายไหมนั่นเองกับที่สำนักงานเขตที่ดินที่บางเขนค่ะ ลาตัวไปก่อนนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ